เยอะครับแล้วผมก็คิดว่าอย่าดูถูกคนรุ่นใหม่แล้วครับเขารักในหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเขามากกว่าที่พวกเราคิดเยอะเลยครับและไม่ว่าผลจะออกมายังไงท่านจะโหวตให้ผมหรือท่านไม่โหวตให้ผมก็ยินดีรับใช้ท่านในฐานะนักการเมืองคนไทยต่อไปครับ
วันนี้กำลังใจเป็นไงบ้างครับพี่ทิม
ดีครับกำลังใจดีครับ
ออกมาพี่ทิมได้ให้กำลังใจอะไรก่อนมาไหม
ดูบรรยากาศ
เนี่ยเดี๋ยวพากันไปกินข้าวหน่อยครับก็ต้องชดเชยในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็กินข้าวกันแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายก็คงเข้าพักครับ
ความคาดหวัง
มีให้กำลังใจคุณพ่อไหมคะ
อะไรนะครับ
ให้กำลังใจคุณพ่อ
อ๋อให้กำลังใจอยู่แล้วครับเห็นไปทำแต่งตัวว่าเตรียมจะไปโบสถ์อยู่
ความคาดหวังต่อการเลือกตั้งนิดนึงค่ะ คุณพิมพ์คะเป็นไงบ้าง ความคาดหวังครั้งนี้เราอยากเห็นอะไร
ก็ทำเต็มที่ครับทำเต็มที่กับสิ่งที่พวกเราได้ทำลงไปแล้วนะครับแล้วก็ คาดหวังกับผลลัพธ์ที่จะออกมาจริงๆตอนนี้เนี่ยไม่ได้คิดถึงเกี่ยวกับพรรคเท่าไหร่หรอกคิดถึงว่าอยากจะเห็นคนไทยออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆแค่นั้นครับ
ดูบรรยากาศการเลือกตั้งปีนี้เป็นยังไงบ้างคะจากการที่ออกมาเนี่ยค่ะ
ก็สำหรับส่วนตัวแล้วก็สนุกคึกคักนะครับแล้วก็ดีใจรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้เหนื่อยเลยเพราะเดินทางเยอะอะไรเยอะแต่ถึงเวลาแล้วได้เจอพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการเติมพลังมาเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าการทำงานก็คงจะประมาณขนาดนี้หลังเลือกตั้งเช่นเดียวกันก็คงจะลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนต่อครับ
แฟนคลับพรรคก้าวไกลส่วนใหญ่คนมองว่าเป็นวัยรุ่นอาจจะไม่มาใช้สิทธิ์หรือว่าอะไรเงี้ยจะเชิญชวนอะไรหน่อยไหมครับ
ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนทุกรุ่นทุกวัยทั้งรุ่นใหม่รุ่นใหญ่มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับแล้วผมก็คิดว่าอย่าดูถูกคนรุ่นใหม่เลยครับเขารักในหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเขามากกว่าที่พวกเราคิดเยอะเลยครับ
ทีนี้ฝากถึงอะไรคนไทยทั้งประเทศบ้างไหมคะ
ก็ขอให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆครับ
ยังมีข้อกังวลอะไรเกี่ยวกับกกตในการทำงานหรือว่าความกังวลใจอะไรไหม
ก็ตอนนี้ยังก็คงเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแต่วันนี้ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรแต่ว่าที่กองอำนวยการเลือกตั้งที่พรรคก้าวไกลก็จับตาเรื่องอยู่แล้วเขาก็รายงานผมทุกชั่วโมงครับ
คุณพิธาจะสื่อสารยังไงบ้างสำหรับหลาย
อยากให้ประชาชนจับตายังไงบ้างไหมคะ
ๆคนที่อาจจะไม่เข้าใจคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลอยากจะสื่อสารคนเหล่านี้ให้กลับมาไว้ใจวางใจคุณพิธายังไงบ้างครับ
สื่อสารวันนี้คงไม่ได้แต่ว่า ก็ขอให้ท่านใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งและไม่ว่าผลจะออกมายังไงท่านจะโหวตให้ผมหรือท่านไม่โหวตให้ผมก็ยินดีรับใช้ท่านในฐานะนักการเมืองคนไทยต่อไปครับ ครับผม
พี่ดิมครับกลางซ้ายนิดๆครับพี่ดิม พี่ดิมกลางซ้ายพี่กลางซ้าย
Sure. The result that we mentioned before today was 3 digits above. I think that's about what we can say for today, because otherwise it will be influencing the election numbers and things like that. And today there's a strong legal restriction of what I can say and what I cannot say. But if we refer back to the previous targets, it's still the same.